นั่น คือกันเลยครับ นี่ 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 ห่วย บ่แม่นเด้นี่ครับนี่ นี่หลังนี่ หลังนี่ก็ลั่นคือกัน แต่กับคือโยกจั่งซี้ ห่วย ฮอยคนถอดออกตัวนี่ครับนี่ นี่ ฮอยคนถอดออกเด้นี่ครับ แสดงว่ามันถืกหนูเด้นี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งลักษณะก่อน เนี่ยมันหลุมๆ นี่ ผมว่าแม่นคักๆ เลยครับนี่ เนี่ย โอ้ย กับฟ้าผ่าอยู่นี่ดิ อยู่ข้างล่างนี่ นั่น แม่นคักๆ ครับผม หมามาเอาไปแหละครับ เนี่ย แม่น หมามาเอาไปแหละครับนี่ มันมาล่ามงัว มันมาเอาอ่อนหนูผมไปนำ เนี่ย เนี่ย ฮอยหนู ฮอยหนูดิ้นครับนี่ แล้วก็มาถอดอันนี้ เก็บเอาหนูผมไปเลยนี่ โอ้ย คนหยังเนาะมาซั่วตาย หมายนี่มีโต มันมาแล่นเบียดกันแท้เลยครับ ซุมื้อนี่ มาแล่นในคันนาเลยแหม มึงจิล่ะ เป็นคลองเลย อย่างงามครับผม เอ้า นี่ดิ เอ้า มันมาถืกกับอันนี้ ฟ้าผ่าผมอยู่นี่ตัวนี้ นี่ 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 มันมาถืกกับฟ้าผ่าผมอยู่นี่ นี่ มึงจิล่ะ ก้านคอเลยครับ <laughs> เรียบร้อย หลุดจากบ่วงอันนี้มา มาถืกกับฟ้าผ่าผม สวัสดีครับผม สวัสดีตอนบ่าย 4 โมงแลงครับผม มื้อนี้มาตะเว็นแหน่ ตะเว็นอยู่เทิงฟ้านี่ครับ ฮ้อนขนาดเลยครับ ซุมื้อนี้ ตั้งแต่เช้าหนาวมานี่ฮ้อนเลยครับ มื้อนี้พามาหมายนี่ครับ ออก Haa Yoo หากิน หมาย ผมย่างลัดมาแต่บ้านมื้อนั้น ย่างลัดไปเก็บไอ้กับเหล็กอยู่พุ้น ย่างลัดมาเห็นหมายนี่นะครับ มึงจิล่ะ มึงขวยมันจิล่ะครับ มึงจิล่ะ ขวยใหม่ๆ เลยครับนี่ เนี่ย ดินยังปุยๆ อยู่เลยครับ ก็เลยสิเอามาซ้ำใหม่มึงครับนี่ มันบ่ทันเห็นผลแหม มันบ่ทันทำงาน ผมอยากฮู้ว่ามันสิทำงาน ถ้ามันเหยียบแล้ว มันสิได้โตหนูบ่ หนูมันสิอยู่บ่ 10 หลังครับผม เฮ็ดมาครบแล้ว 10 หลัง ไอ้บ่วงซิ่งคานเหยียบครับตัวนี้ กับเหล็กกับฟ้าผ่ามานำ เอาฟ้าผ่ามานำครับผม 10 หลัง เอามาอย่างละ 10 หลังครับผม 20 หลัง เพราะว่าทางแล่นมัน นี่ มันแล่น ฮูเต็มเลยครับ จอข้างทางพุ้นก็มี ข้างทางพุ้นก็มี พุ้น อยู่พุ้นก็มีอีกครับ ฮูหนึ่ง บ่แม่นฮูหนึ่งแหม อีกหม่องหนึ่ง กระแทเส้นเดียวกันแหละครับนี่ พุ้น แม่นกระแทยาวไหม พุ้น แต่มันอยู่เป็นหม่องเป็นหม่องครับผม เดี๋ยวสิแบ่งไปใส่พุ้นนำ นี่ ทางมันแล่นออกทางนอกครับนี่ มันบ่แล่นเบียดกันแท้จั่งซี้เลยครับ มันแล่นเบียดทางนอกจั่งซี้ มันเป็นคลองเป็นคลองเลยครับนี่ เอา เฮ้ย ใส่อันนี้ผสมกันเลยครับผม เทิงกับฟ้าผ่า เทิงอันนี้ ไอ้บ่วงซิ่งผม ผมก็อยากฮู้คือกันว่า คันหนูมันเหยียบ มันสิได้โตบ่ มันสิทำงานดีบ่ เพราะว่าใส่รอบก่อนมันบ่ทำงาน แต่ว่ากับฟ้าผ่านี่มันทำงานอยู่แล้วครับผม เอา เดี๋ยวฟ้าวใส่เลยครับผม เดี๋ยวคันมันใส่บ่เบิด เดี๋ยวสิไปใส่อยู่สาหน่วยน้อยหน่วยหนึ่งอยู่หั่น ผมไปแนมเบิ่งไว้ มันมีทางแล่นในสาครับผม เอา คันมันเหลือเด้ ค่อยไปใส่อยู่พุ้นครับ เดี๋ยวใส่อยู่นี่แล้วก่อน กับอยู่หม่องหั่นแหละ มึงสิมีโตบ่มื้อนี้ บ่วงซิ่ง บ่วงซิ่ง เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้เอาบ่วงซิ่งเลยครับนี่ มันฮูมันจะ โอ้ย โอ้ บักอย่างคักเลย จอฮูไงพุ้น จอใหม่ๆ แหละครับ ผมย่างมาพ้อมันนั่นพอดี โอ้ย ดีตัวนี้ผมได้ย่างมาเบิ่ง ดีตัวได้ย่างมายาม ไอ้ย่างมากู้กับเหล็กมื้อนั้น ย่างมาผ่านมาพอดี มาพ้อ หมายงามอยู่ครับ ทางแล่นย่างงามเลย แล้วก็อยากลอง อยากฮู้คือกันครับ คันมันเหยียบมันสิได้โตบ่นี่ เพราะว่ามันบ่ทันได้โตแหม แต่ว่าแดดขนาดเลยครับ <laughs> แดด 4 โมงครับผม ใกล้ปีใหม่แล้วครับ หาเสบียง ใกล้ปีใหม่แล้ว หาเสบียงก่อนครับ เอา เดี๋ยวตั้งอันนี้ ตั้งบ่วงจะคาวก่อนครับ เพราะว่ามันตั้งยากไหม มันเป็นเชือก ใช้เวลาแหน่จักหน่อย มันเป็นเชือก มันเฮ็ดยาก เชือกมันอ่อนไหม เดี๋ยว บ่มีสลิง ใส่สลิงนี่คืออยู่ครับผมว่า นี่ครับ ได้ประมาณนี้แหละครับเนี่ย นี่ เดี๋ยวยามเฮาสิใส่ เฮาก็อันนี้ ยับอันนี้ลงครับผม ให้มันเหยียบลงง่ายๆ ให้มันเหยียบอันนี้ ให้มันลั่นง่ายๆ ไหม พอแต่มันเหยียบ ให้มันลั่นเลย อันนี้มันแข็งโพด ยามเฮาสิใส่ เฮาก็ปลดลงจักหน่อยหนึ่งครับผม พอให้มันลั่นได้ไวไหม นี่ครับ เอา จั่งใดก็ฝากไว้เด้อ ฝากกดถูกใจแหน่ครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามไว้นำ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม มื้อนี้เอาอันนี้มานำครับผม ทั้งสองอย่างเลย เบิ่งตัวใดสิทำแต้มดีกว่ากันครับผม หรือสิบ่ได้ทั้งสองอย่างเลย เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งครับผม <laughs> เอานี่เลยครับนี่ เอา ประมาณนี้นะครับ มันสิมีโตบ่ ขอแค่แล่นผ่านก็พอครับผม เอา เดี๋ยวฟ้าวใส่ครับผม เดี๋ยวสิค่ำก่อน ใส่เวลาใส่แหน่จักหน่อยครับ โอ้ย เหงื่อย้อยละ ใส่ไว้จังซี่แหละครับ เบิ่งทางแล่นมันติล่ะครับ พี้มันแล่นทางนอกแหม มันแล่นออกมาทางนอกครับ พู้น เป็นทางเลย เป็นทางบักอย่างงามเลยครับ เบิ่งติล่ะ พู้น พู้น เบิ่งเป็นคลองบักอย่างงามเลยครับ มันแล่น ฉลาดแฮงหยังวะ เบิ่งติล่ะ โอ้ย พู้น เบิ่งมันแล่นไปพู้น พู้น พู้นครับ พู้น แนมไปเป็นคลองเลยครับ พู้น ผมสิใส่จุ่มไว้นี่เลยครับ เบิ่งติล่ะ เบิ่งผมใส่ไว้ติล่ะ นี่ ฟ้าผ่าเอาไว้ใส่ไว้นี่ครับผม หลังหนึ่งรัดไว้ กะว่ามันแล่นลงมา เบิ่งทางแล่นมันลงมาติล่ะครับ อย่างงามเลย มันแล่นลงมานี่ทางหนึ่ง แล้วมันสิแล่นลงมาพี้อีกเส้นหนึ่งครับผม แล่นลงพุ้นเส้นหนึ่ง ผมก็เลยใส่รัดไว้หั่นเส้นหนึ่ง พุ้นฮูหนึ่งครับ ฮูหนึ่งอยู่พุ้น ฮูหลายครับผม พุ้นอีกฮูหนึ่งครับ พุ้น อยู่พุ้นครับนั่นน่ะ อยู่ฝั่งทางพุ้นก็สิไปใส่อยู่ครับ เดี๋ยวใส่จุ่มไว้นี่ก่อน มันเหลือก็จั่งไปใส่อยู่สาหน่อยครับผม เพราะว่าจักสิเหลือบ่ดอก เอา เดี๋ยวย่างเลาะใส่ครับ เบิ่งติล่ะ โอ้ เบิ่งทางแหม พุ้น เบิ่งทางมันแล่นแหม แล่นทางนอกได้ฉลาดคัก บ่แล่นเบียดกันแท้ละซุมื้อนี้ แล่นในคันนาเลยครับ เบิ่งติล่ะ นี่เป็นสามแยกเลยครับนี่ ตัวนี้ สามสี่แยกเลยครับนี่ เบิ่งติล่ะ <laughs> นี่ใส่จุ่มกันไว้นี่หรือบ่ครับนี่ สี่หลัง <laughs> ใส่ไว้นี่สี่หลังเลยบ่ <laughs> เอ้า บ่ใส่จังซั่นดอกครับ เดี๋ยวสิใส่รัดทางพุ้น รัดทางพี้เอาครับผม แล้วก็มันสิแว่มานี่ พอแว่มานี่ผมก็รัดไว้หลังหนึ่งอยู่นี่ คันมันแว่มานี่ผมรัดไว้แล้วหลังหนึ่งกับฟ้าผ่าครับผม เอ้า เดี๋ยวฟ้าวใส่ครับผม มึงใส่ไว้รัดไว้ปานนี้ มึงสิได้โตบ่ รอติดตามเบิ่งครับผม พุ้นฮูหนึ่งอยู่พุ้นครับ พุ้น เดี๋ยวฮูนี่สิเอาอันนี้ บ่วงซิ่งเสียบไว้ครับผม เสียบไว้อยู่นี่แหละนี่ ทางมันสิแล่นลงมานี่ครับนี่ เดี๋ยวกับฟ้าผ่าตัวนี้ผมสิเอาใส่อยู่ฮูข้างล่าง ใส่อยู่ฮูข้างล่างให้เบิ่งครับ เนี่ย เบิ่งหน่วยบักหอยมันเอามากินติล่ะ มันสิแล่นขึ้นแล่นลงเข้าฮูใดบ่ฮู้ล่ะครับ ใส่ไว้ปากฮูก่อนนี่ ได้เสียบไว้นี่หลังหนึ่งครับนี่ เบิ่งทางมันเนี่ย ดินพุยๆ ครับนี่ นี่ฮอยตีนครับผม มีฮอยตีนอยู่นี่ แต่ฮอยบ่ใหญ่ปานใด น่าจะเป็นหนูคั่ววงจั่งกะท้องขาวครับ ฮูใหญ่ปานนี้บ่น่าท้องขาวนะผมว่า เอา เดี๋ยวผมสิเสียบให้เบิ่งหลังสุดท้ายแล้วครับ ได้ฟ้าวใส่ เดี๋ยวไปพ้อกันตอนมายามพุ้นแหละครับ เพราะว่าอันนี้เชือกผมขาดเส้นหนึ่งครับ เชือกไอ้กับฟ้าผ่าผม เดี๋ยวสิเอามาเปลี่ยน เดี๋ยวเอามาใส่อีกมื้อแลงหลังหนึ่ง เพราะว่ามันขาดอยู่นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนกันค่อยเอามาใส่อีก เอา ได้เสียบให้เบิ่งอยู่นี่ครับผมหลังหนึ่ง แล้วก็สิฟ้าวใส่มันแล้ว เดี๋ยวพ้อกันตอนมายามพุ้นล่ะครับ เดี๋ยวเคลียร์หญ้าออกก่อนครับนี่ เนี่ย มึงมันหลอด มันหลอดออกไปนี่ล่ะ เคลียร์หญ้าดีๆ ครับผม ยามกลับมาทำงานมันจั่งอันนี้ บ่ผิดพลาดแหม นี่แล่นไปทางใด บ่ได้โตมันลองเบิ่งติล่ะ ใส่รัดไว้ปานนี้ ห่วย คือเกรียนเนาะบัด ดินเกรียนครับ เอา ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวพ้อกันตอนมายามครับผม จัก 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่แหละครับ เบิ่งสิหมานบ่มื้อนี้ กับฟ้าผ่ากับบ่วงซิ่งผม เดี๋ยวพ้อกันครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีตอนค่ำ 3 ทุ่ม ลมอวยๆ ครับผม เดี๋ยวพามายามไอ้กับดักหนูครับ ผมใส่ไว้อยู่หมายทางพุ้น มันเหลือสี่หลังครับผม เอามาใส่อยู่สานี่นะครับนี่ ใส่ไว้สี่หลังครับ เดี๋ยวเบิ่งในสาก่อน มันสิมีโตบ่ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งหมายพุ้น หมายพุ้นหลายอยู่ครับ โอ้ย อยู่คือเก่า <laughs> ยังมาสี่หลังมาใส่อยู่ในสา บ่เห็นทางแล่นมันดอก บ่ฮู้ว่ามันสิมีโตบ่ นี่ อยู่นี่หลังหนึ่งครับ อยู่คือเก่าอยู่ มีโตบ่ พุ้น ทางแล่นมันอยู่ใต้ฮากไม้พุ้นครับ พุ้น พุ้น มันลงไปใส่บ่ได้ตัวล่ะ สามันสั้นครับ กับฟ้าผ่า กับบ่วงซิ่ง ได้มาอย่างละสองครับผม ใส่ในสานี่ อยู่คือเก่าอยู่ครับ กับพุ้น อันหนึ่งอยู่พุ้นครับ บ่วง เอา บ่มีแต้มครับผม มีในสานี่ ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งอยู่หมายของแท้ครับผม บาดนี้ ไป ลุยต่อครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งอยู่อันนี้บาดนี้ หม่องกันแท้ หม่องนี้บ่หลายปานใดครับผม พุ้น อยู่พุ้น ข้างคัก พุ้น อยู่วางพุ้นครับ อยู่นี่บ่จักหลังหรอกครับ สามสี่หลัง อยู่นี่หลังหนึ่ง อยู่ปากฮูหลังหนึ่ง มึงอยากฮูบ่อย่างใหญ่ไหม แล้วก็ใส่รัดไว้หั่นอีกหลังหนึ่งครับ เผื่อมันแล่นออกไปพุ้น เผื่อมันแล่นเข้านี่ <laughs> เนี่ย มันถิ่มหลักฐานไว้อยู่ครับนี่ มีอยู่ครับนี่ อันนี้มันครับผมนี่ ขลีมันครับ <laughs> เนี่ย มันถิ่มหลักฐานไว้อยู่นี่ บ่ฮู้ว่ามันสิออกบ่ ฮูบักอย่างใหญ่หนึ่ง เอา แล้วยังว่ากันมื้ออื่นเช้า หมายของแท้แล้วครับบาดนี้ ใส่จุ่มอยู่นี่หว่าง 10 หลังนี่แหละครับ มึงสิมีโตบ่ กับผมนี่ทำงานบ่ มึงทางแล่นนี่แหละครับ พุ้น มึงเป็นคลองเลย มึงนี่แหละ ทางบักอย่างงามไหม เฮ้อ อู้ คือบ่อยู่ บ่อยู่ครับ นี่ กับดีดอยู่ ของบ่อยู่แหม มันแล่นตำไปแนวใดนี่ โอ้ เนี่ย ฮอยใหม่ๆเลยครับ นี่ ฮอยดินซุ่มๆใหม่ๆเลยครับ ตำไปแนวใด นี่ ฮอยมันซุ่มๆเลยครับนี่ นี่ ดินยังซุ่มๆอยู่เลยนี่ มันคือสลาด มันสอดไปแนวใดนี่ มันคือบ่เหยียบนี่ เนี่ย คันมันออกจากหลังนี่บ่ได้โตล่ะ เนี่ย มันคือบ่เหยียบตัวนี้ โอ้ สลาดคัก เนี่ย เบิ่งดินยังซุ่มๆอยู่เลยครับนี่ ฮอยมันปีนขึ้นไป ปีนเข้าฮูนี่ นี่ พุ้น หลังหนึ่งก็ใส่รัดไว้อยู่เด้ล่ะ เนี่ย โอ้ แสดงว่าหลังนี้บ่ลั่นเด้นี่ ค้ำขี้ดินบ่ เดี๋ยวงัดลงก่อนจักหน่อยครับผม มันค้ำขี้ดินมันบ่ลั่น เดี๋ยวมันเหยียบ โอ้ยเนาะ เสียดายคักเลยเนาะ กับลั่นหนึ่งบ่ได้โตแหม เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งเทิงกันแท้ก่อน มันมีขวยเทิงกันแท้คือกัน เบิ่งฮูมันติล่ะ แน่ หลังนี้ก็กับลั่นคือกัน บ่วงซิ่งผมแหม เนี่ย มันคือบ่ได้โตแหมเนี่ย โอ้ เสียดายแท้เนาะ ว่าหั่นก็ลั่น มันบ่ได้โตคือกัน โอ้ มันแล่นออกไปแนวใด มันคือฉลาดแท้ อยู่ข้างล่างกับฟ้าผ่าเด้นะครับ พุ้น โอ้ยเนาะ เอา มื้ออื่นเช้าได้โตแท้ล่ะผมว่านี่ มีโต แสดงว่ามีโตครับผม หมายนี่ เอา เดี๋ยวจั่งว่ากันมื้ออื่นเช้า ฮูมันหลายอยู่ครับ มีโตแท้ล่ะหมายนี่ เบิ่งทางแล่นติล่ะครับ ทางแล่นอย่างงามเลย หมายนี่มีโต มันบ่แล่นเบียดกันแท้เลยครับซุมื้อนี่ มันแล่นในคันนาเลยแหม เบิ่งติล่ะ เป็นคลองเลย อย่างงามครับผม เอ้า นี่ดิ เอ้า มันมาถืกกับอันนี้ ฟ้าผ่าผมอยู่นี่ตัวนี้ นี่ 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 มันมาถืกกับฟ้าผ่าผมอยู่นี่ นี่ เบิ่งติล่ะ ก้านคอเลยครับ <laughs> เรียบร้อย หลุดจากบ่วงอันนี้มา มาถืกกับฟ้าผ่าผม โอ้ หนูอีหยัง ท้องขาวหนูอีหยังนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ท้องขาวบ่ บ่แม่นครับผม ลูกมัน ลูกหนูพุกครับผม น่าจะมีแม่มันอยู่ บ่แม่นท้องขาวหรอกครับนี่ เบิ่งขนก็ฮู้ละ ลูกมัน เอา เดี๋ยวมื้ออื่นเผื่อมันมีแม่น <laughs> โอ้ย เรียบร้อย อย่าจื่อบัดนี้ เรียบร้อยครับผม มีแต้มอยู่ครับคืนนี้ ลูกมัน ลูกอ่อนนั่นแหม ลูกหนูพุกครับ บ่แม่นท้องขาวดอก มันน่าสิมีหลายโตอยู่ มันแล่นตำอันนี้ บ่วงซิ่งผมหังบ่ได้โต มาแล่นตำอันนี้บัดนี้ กับฟ้าผ่าบ่ยั่งครับ เอา มีแต้มหนึ่งแล้วครับ มึงจะมีอีกบ่ นี่ กับฟ้าผ่าผมทำงานแล้ว ผมใส่รัดไว้เบิดเด้ แต่ว่าบ่วงมันลั่นสองหลังแล้วมันหังบ่ได้โต โอ้ มันต้องไปแก้ไขใหม่ล่ะผมว่านี่ เนี่ย สามแยกครับผม สี่แยกไหมล่ะ เป็นสี่แยกเลย มันสิมีอีกบ่ เบิ่งทางอยู่ล่ะ อู้ ยางงามเลยครับ นี่ อันหนึ่งใส่รัดไว้ ผมใส่รัดไว้เบิดครับ มึงจะเป็นเดินบ่ยางงามแหม มันแล่นแหม ปวด ปวด มันบ่แล่นในกันนา มันบ่แล่นในกัน ข้างกันแท้ได้ซุมื้อนี่ มันแล่นใน อันนี้ในกันนาเลยครับ มึงจะล่ะ พุ้น พุ้น แล่นในพุ้น เบิดแล้วครับ อยู่นี่หลังสุดท้าย นั่น หลังสุดท้ายก็มีฮอยขวดครับผม มีฮอยมันขวดขี้ดินขึ้นมาครับ มึงจะนั่นน่ะ ดินซุ่มๆ นี่ เนี่ย มันแล่นเข้าทางใดวะ โอ้ย มันฉลาดครับ เนี่ย เบิดแล้วครับ เดี๋ยวผมสิสลับอันนี้กับใส่มึงครับผม เดี๋ยวเอากับฟ้าผ่ามาใส่ทางพี้นำ แต่ว่าคืนนี้ก็มีแต้มหนึ่งอยู่ นี่ครับ เอา เดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่นเช้าครับผม มันสิมีอีกบ่ มันน่าสิมีแม่มันอยู่ ผมว่านี่ บ่ซั้นก็มีรุ่นนี้หลายอยู่ครับนี่ รุ่นกระดูกอ่อนนี่ เอา เดี๋ยวจะว่ากันมื้ออื่นเช้า สำหรับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม พุ้น งัวมันไปอันนี้เหยียบกับผมมุ่นเบิดละมั้งครับนี่ ล่ามงัวก็ล่ามบ่เบิ่งเด้ ผู้ใด งัวผู้ใดวะ ฮะ กับผมอยู่หั่นอยู่หั่น กองกันอยู่หั่นนะครับ แม่นงัวเหยียบมุ่นเบิดแล้วบ่ โอ้ คนล่ามงัวก็จะมันขี้ร้ายคักเนาะ ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนี้ครับผม ใส่กับไว้ กับฟ้าผ่ากับอันนี้ บ่วงซิ่ง เมื่อคืนอยู่นี่บ่ได้แต้มครับผมนี่ มันมีอยู่นี่ กับอยู่หม่องงัวอยู่นะครับ กับอยู่สา อยู่สาผมไปเบิ่งแล้วบ่มีโต ก็เลยกู้มาแล้วครับ เบิ่งอยู่นี่สิมีบ่นี่ เมื่อคืนก็ได้แต้มหนึ่งอยู่พุ้นครับ หม่องงัวอยู่พุ้น หลังนี่บ่มีโตครับผม อยู่นี่คือสิบ่มีหรอกครับผมว่านี่ น่ะ อยู่ปากฮูแท้ๆ ก็ยังบ่ออก อยู่หม่องนี้ นี่ครับ นี่อันนี้มันมีหลักฐานมันอยู่นี่ครับ นี่ นี่ ขี้มันครับนี่ ขี้มันนี่ เอา บ่เป็นหยังครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องงัวก่อน บ่แม่นมุ่นเบิดแล้วบ่กับผม <laughs> ไปครับผม ผมว่าแต่งัวสิมา อันนี้ฮอด มึงสิมีโตบ่ เมื่อคืนได้แต้มหนึ่งเด้อยู่นี่ กับลั่น กับอันนี้ผมก็ลั่นอยู่ หาบ่ได้โต นั่น คือกันเลยครับ นี่ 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 ห่วย บ่แม่นเด้นี่ครับนี่ นี่หลังนี่ หลังนี่ก็ลั่นคือกัน แต่กับคือโยกจั่งซี้ ห่วย ฮอยคนถอดออกตัวนี่ครับนี่ นี่ ฮอยคนถอดออกเด้นี่ครับ แสดงว่ามันถืกหนูเด้นี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งลักษณะก่อน เนี่ยมันหลมๆ นี่ ผมว่าแม่นคักๆ ครับนี่ เนี่ย โอ้ย คนเอางัวมาล่ามแท้ เดี๋ยวผมสิมาจอบ เดี๋ยวผมสิมาถามมึงก่อน เนี่ย นี่ หลังนี่คือกันครับผมนี่ มื้อคืนกับอันนี้ มื้อคืนกับอันนี้ครับนี่ มื้อคืนกับลั่นคือกันครับนี่ นี่ หลมๆ นี่ครับนี่ เขามาถอดออกบ่ แม่นคักผมว่านี่ นี่ มึงจะ หนูดิ้นมันก็สิ มันวางอยู่จั่งซี้ตัว มันคือสิมาหลมๆ จั่งซี้ นี่ โอ้ย คนมันมาซั่วตายมันแท้เนาะ <laughs> กับฟ้าผ่าอยู่นี่ดิ อยู่ข้างล่างนี่ นั่น แม่นคักๆ ครับผม หมามาเอาไปแหละครับ เนี่ย แม่น หมามาเอาไปแหละครับนี่ มันมาล่ามงัว มันมาเอาอันหนูผมไปนำ เนี่ย เนี่ย ฮอยหนู ฮอยหนูดิ้นครับนี่ แล้วก็มาถอดอันนี้ เก็บเอาหนูผมไปเลย โอ้ย คนหยังเนาะ มาซั่วตายมันแท้เนาะ แม่นคักเลยครับนี่ กลับมันคือสิมาวางอยู่จั่งซี้ วางอยู่หนูมันต้องอยู่นำแหม มันมาถอดออกเอาไปแล้วครับ บ่แม่นเอาในบ่วงไว้นำบ่ ในบ่วงซิ่งผมอะ โอ้ยเนาะ ตาย ตาย ตายแนวนี้ โอ้ย คนมันเอาไปแล้วครับ หมามาลักอันนี้หนูผมไปแล้ว หลังนี้ นี่ ฮอยมันอันนี้ครับนี่ นี่ ฮอยมันคุยๆ ไอ้คุยขี้ดินครับนี่ โอ้ย มันออกฮูใดวะ ออกฮูตัวมันลั่นล่ะครับ มันเขาเอาไปล่ะครับ เมื่อคืนถืกอยู่นี่ครับนี่ เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนก็ลั่นสองหลัง หังบ่ได้โต หังมาถืกกับฟ้าผ่าครับ จังอยู่ นี่ มึงทางแล่นติล่ะครับ ผมว่าอยู่มันสิมีหลายโตหม่องนี้นี่ แซ่ไว้หั่น โอ้ ขี้ร้ายคักแท้น้อ ผมว่าบ่ยังดอกครับ เขาเอาไปเบิดล่ะ มันมาย่างอันนี้ เอางัวมาล่ามมันมาย่างเบิ่งนี่ หลังนี้ก็ลั่นคือกันนี่ มันถอดไปแล้วบ่ ปกติก็มันลั่นต้องได้โตครับนี่ เนี่ย หลังนี้ก็ลั่นคือกันนี่ มันถอดออกไปแล้วครับนี่ มันเอาไปเบิดล่ะ อย่างขี้ๆ ก็สองสามโตพุ้นเด้อครับนี่ สองโตพุ้นล่ะครับ ผมว่า เพราะว่ากับฟ้าผ่านี่ คันมันลั่นต้องได้โตเลยนี่ มันลั่นสองหลังนี่ครับนี่ หลังหนึ่งถืกถอดออก หลังหนึ่งเอาเสียบไว้คือเก่าครับนี่ โอ้ คนเฮาเนาะ ชั่วคักแท้เนาะ <laughs> บ่ยังหรอกครับ เขาเอาไปเบิดล่ะ บ่ได้พอโตดอก เบิดล่ะครับนี่ นี่อยู่นี่ปากฮู แล้วก็พุ้น มันสอดออกฮูพี้บัดนี้ เนี่ย ใส่รัดไว้ ผมเอามาใส่รัดไว้เมื่อคืน โอ้ย เนาะ บ่ได้ครับ ได้อยู่ดอก เขาเอาไปเบิดล่ะ มาบ่ทัน ขนาดว่ามาเช้าอยู่นะมื้อนี้ เอา เดี๋ยวผมสิจอบถามมันอยู่ ผู้ใดดอก งัวผู้ใดบุนี่ เรียบร้อยครับผม เช้านี่ บ่ได้พอโตดอกครับ หมาเอาไปเบิดล่ะ เดี๋ยวผมสิมาจอบอยู่ บักใด ผู้ใดเป็นคนมาเอาไป อย่างน้อยๆ ก็สองโตล่ะครับ เพราะว่ากับฟ้าผ่ามันลั่น กับฟ้าผ่าลั่นสองโต ลั่นสองหลังนี่แหละครับ นี่ ยังมีฮอยเลือดติดอยู่ครับนี่ นี่หลังนี่ หลังตัวมันถอดออกนี่ครับนี่ เนี่ย ฮอยเลือดยังติดอยู่เลยนี่ หลังตัวมันถอดออกนี่ นี่ โอ้ จะแม่นอันนี้แฮงแท้เนาะ คนเฮา ผมก็เบื่อแต่แนวนี้ล่ะ มันสิได้มีปัญหากัน มันก็ยังย้อนจั่งซี้ล่ะครับนี่ ผมว่านี่ เดี๋ยว ปล่อยงัวมันเลยซะบ่ ปล่อยงัวมันย่างไปทั่วทีปนี่ โอ้ย สูนคักแท้เนาะ เนี่ย แล้วก็กับตัวนี้ก็มีฮอยหลกหลักครับผม มันหลกหลักออก หลกหลักออกแล้วก็ปักไว้คืนครับผม สองหลัง เนี่ย บ่วงอันนี้ผมนี่ บ่วงเหยียบผมนี่ บ่วงเหยียบผม ฮอยมันหลกหลัก ฮอยมันหลกขึ้นมา แล้วมันก็นี่ เอาปักไว้ลงไว้คือเก่า สองหลังเลย อย่างน้อยๆ ก็สองโตล่ะครับ เอานี่ กับฟ้าผ่ามันลั่นสองหลังแหม ตัวนี้ก็ลั่นสองหลัง บ่ฮู้ว่ามันสิได้โตบ่ เพราะว่ามันคืนบ่ได้ แต่หลักมันหลกนี่แหละครับนี่ มันถอนหลักขึ้นมา แล้วเอาเสียบลงมาคือเก่า เดี๋ยวตอนเที่ยงมันสิมาเฆี่ยนงัวอยู่ เดี๋ยวมันสิมาอยู่ ผมสิมาถามมันคือกัน มันเป็นผู้ใด มันคือชั่วแท้ <laughs> นี่ล่ะ มันสิมีปัญหากันย้อนจั่งซี้ล่ะครับนี่ คนหากินมันลักเอาของคนวะนี่ โอ้ย เอา เดี๋ยวจะว่ากันมื้อใหม่ครับผม ก็ได้แต่มื้อคืนนะครับ แต้มหนึ่ง เช้านี้ก็ยังแต่อันนี้ฮอยเลือดที่เขาเอาจ่งไว้ให้ ดีตอนบ่เอาถือกลับไปนำเบิดชั่วหลัง เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับผม ยังไงก็ฝากให้เด้อ ผู้ใดผ่านมาฝากกดถูกใจแน่ครับผม แล้วก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพ้อกันครับผม โอ้ สูนแฮงครับ โอ้ คนเฮาเนาะ อย่างน้อยๆ ก็สองโตพุ้นเด้ กับฟ้าผ่ามันทำงานนี่ กับลั่นนี่ ซ้ำบ่หนำหลังนี่วางคอรออยู่ซ้ำนี่